ดึงไว้หน่อยฝืนๆไว้หน่อยฝืนๆไว้หน่อยครับท่าน
โอ้ไต่ล็อกนี่
โอ้โห ไม่รู้ว่า ขากล้องเลยฮะ นี่มันสู้กล้องนี่
เป็นไรเป็นไร
มาแล้ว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  จูงมังหลัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาของวันแล้วฮะ1 แต้ม นำ 1-0 ฮะ
จะหลับอยู่พอดี
กำลังเมาเลย
โอ้ใส่ไม่โต
กำลังสวย
ไปข้างดี
ตัวสวยยังเลย
เต็มชูดิ โอ้ยหันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย มาเดี๋ยวเก็บ
เลยหลังยิกเลย
กล้องไม่เมา
หลังเข้ากองพอดียิกเลยตีข้างหลังนะพี่
มันอะไรอะอะไรตื้อๆ
น่าจะโดนหลัง เอาหลังอ่ะตีเลย ตีข้างหลังอ่ะ เรียกพวกพันหลังเฉย
เดี๋ยวรอรอบใหม่ จะ
กินอะไรมาวะน้ำมึกอะ
อะไรอ่ะ
ตามมันฝูงเลยอ่ะ ตามอยู่ขึ้นมา
ตัดรอบนึง เก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวใจเย็น ยาก
ใจเย็นใจเย็น
ปลาขึ้นยังครับ
เก็บก่อนครับเก็บก่อน
เออจะหมดป่ะน่ะ โอ้ช่วยหมุนปลาหน่อยหมดยังหยุดยัง
ไปทั่ว
โอ้ยก็เปิดเบรกฝากับหลุดเปล่า
เอาใจมันหน่อย
ผมมันตาม
ตามไหมตามไหมต้องตามไหม
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น เปล่าหรอกไร้กอ
แม่ยืมมัน
พี่ใหญ่กว่าว่ะ
จัด
ใหญ่กว่าของพี่ว่ะ ยินเหยื่อติดเดียว คืนเลยวะน่ะ เหมือนจะอมทั้งตัว
จะ40-30 กรัม
กินได้กินอมเกือบทั้งตัว
ผลไม้ เอาละวะ เอ้ยเฮ้ย ลุยแล้ว
ไหลโอ้
ทีมงานประกอบ ทำงานนะฮะ เงียบมาทั้งวันจนถึงบ่าย 2:30
ว่า
ผมปลดล็อกปลาครับ
เล่นไปหลายทีว่ะ
ผมยังเยอะสุดครับอย่าขาด หล่อไปกี่ตัวไม่รู้
คน
เอ็ก
เหลือคนเดียวอ่ะ เอาแก้พัน
หวานอ่อนไปเลย แอมกระชุ่มกระชวยหน่อย
ฟาวครับเปิดเบรกหวานฟาวครับ นี
น่าจะมีไซส์เนี่ยมีไซส์เหมือนเดิมมั้งเนี่ย
่ ระวังหินเด้อตี
แหมใช้ติดทำแม็กแล้วอ่ะ
เหยื่อสายหย่อน
แว้นไปไหนแล้วอ่ะ
แหวนนี่ มาจอดให้เลยอ่ะ
ไซส์
มาแล้วนะ
โอ้โหปลานำโด่งครับโอ้โห
พอมันติดตัวสองตัวมันดึง
ต้องอันนี้ดีกว่ามั้ง เต็มถัง ว่ามันกว่าอินซีเยอะกว่า มันต่อเนื่องกว่าครับ
โอ้ กี่ตัวฮะกี่ตัวฮะนับด้วยฮะ3ครับโอ้โหดูไซส์
เอาเบ็ดพี่เป็นอะไรกับเบ็ดเดี๋ยววันนี้ ขาแค่สองตัวติดเลย
มีว่าก็เปิดไฟหัวสะพานเลย ใช่
แม่นเวลามากเลย
โคตรสว่าง เปี้ยเลยนะ
เปี้ยเลย
โอ้ไตหนึ่งมาแล้วดวงหลังอ่ะ แต่แล้ว